สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องอสมที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้ 10 พฤศจิกายน 2567 ครับ ช่อง อ๊ากส์ เกมเมอร์ นำเสนอสิ่งที่ดีที่สุดให้ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่าน มีข่าวเกี่ยวกับอสมมาเล่าให้ฟังครับ ชมและฟังรายละเอียดครับ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก ข่าว S Focus นะครับ หรือว่า H Focus จะแนบลิงก์ข่าว H Focus ไว้ที่คอมเมนต์แรกให้ท่านผู้ชมอ่านเองนะครับในคนที่ชอบอ่าน เว็บไซต์ข่าวนะครับ ส่วน ในคนที่ชอบฟังรายละเอียด วันนี้มีข่าวอะไรเกี่ยวกับพี่น้องอสมครับ 10 พฤศจิกายน 2567 นะครับ เว็บไซต์ข่าว S Focus พาดหัวข้อข่าว สมศักดิ์ ปลุกคนไทย ห่างไกลโรค NCD ผนึกกำลังอสมช่วยลดผู้ป่วยเสียชีวิต ไฮไลท์ของข่าวก็อยู่ตรงที่ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขขับเคลื่อนนโยบายคนไทยห่างไกล โรค NCD ครั้งที่ 2 ภาคอีสาน 11 จังหวัด ร่วมมืออสมรณรงค์ป่วยตายย้ำเงินงบประมาณเหลือจากค่ารักษาจะเอามาเข้ากองทุนอสมพร้อมตรวจเยี่ยม การก่อสร้างโรงพยาบาลพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตคืบหน้า 60% รายละเอียดของข่าวจะเป็นอย่างไรชมและฟังรายละเอียดดังต่อไปนี้นะครับ วันที่ 10 พฤศจิกายน 2567 วันนี้ครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขพร้อมด้วยนายวิชัย ชัยมงคลที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนายกิติกรโลสุนทรเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนางสาวตรีชดาศรีธาดาโฆษกกระทรวงสาธารณสุขฝ่ายการเมืองนายแพทย์ภูวเดชสุรโคตรรองปลัดกระทรวงสาธารณสุขลงพื้นที่ที่จังหวัดสกลนครตรวจเยี่ยมการก่อสร้างโรงพยาบาลพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ศูนย์ชัยทวี ลืมบองการลูนเวชโดยมีนายนิยมเวชกามาผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนายเอกพรรักความสุขผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการ กระทรวงการคลังพร้อมด้วยสสสกลนครประกอบไปด้วยนางสาวจิรัชยา สับโสสสเขต3นายพัฒนาสับโสสสเขต4นางสาวสกุณาสารนันท์สสเขต6นายเกษมอุประสสเขต7อีกทั้งยังมีข้าราชการเจ้าหน้าที่กระทรวงในพื้นที่และอสมให้การต้อนรับ เมื่อมาถึงนายสมศักดิ์ได้เข้ากราบนมัสการ พระธรรมวัชรยานวิเศษผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดปทุมวนาราม ซึ่งดูแลภาพรวม สร้างโรงพยาบาลจากนั้นรับฟังรายงานความคืบหน้าของการก่อสร้างโรงพยาบาลซึ่งมี ความคืบหน้ากว่า 60% และจะเปิดให้บริการในปีพ.ศ. 2569 จากนั้นได้พบปะกับอสม.ที่มาต้อนรับ ต่อมานายสมศักดิ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ และคณะได้เดินทางต่อไปยังมหาวิทยาลัยนครพนมเพื่อเปิดกิจกรรมการขับเคลื่อนนโยบายคนไทยห่างไกลโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง NCD ครั้งที่ 2 โดยมี นางมนพร เจริญศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม นายภูมิพัฒน์ พัชรทรัพย์สสเขต 1จังหวัดนครพนมนายไพจิตรศรีวรขานอดีตสสนครพนม ผู้บริหารจากส่วนกลางและส่วนภูมิภาคในเขตสุขภาพที่ 7 และ 8 องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอสม.ร่วมให้การต้อนรับ นายสมศักดิ์กล่าวว่าการเปิดกิจกรรมครั้งนี้เป็นครั้งที่ 2 โดยครั้งแรกเกิดขึ้นที่ภาคใต้ 14 จังหวัดนะครับ ครั้งแรกเนี่ยมีการรณรงค์หรือว่าคิกออฟ คนไทยห่างไกล โรคไม่ติดต่อเรื้อรังนี่ ครั้งแรกที่ จังหวัดสงขลานะครับ เมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน 2567 ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 2 10 พฤศจิกายน 2567 นะครับ รอบนี้ 10 พฤศจิกายน 2567 เป็น 11 จังหวัด ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ จัดที่นครพนม และ conference จากห้องประชุม มีการถ่ายทอด สดนะครับ video conference จากห้องประชุมไป 10 จังหวัด คือจากห้องประชุม มหาวิทยาลัยจังหวัดนครพนมนี่แหละครับ แล้วก็ถ่ายทอดไปอีก 10 จังหวัด รวมเป็น 11 จังหวัดพร้อมกับนครพนมนะครับเพื่อรับฟังพร้อมๆกัน นายสมศักดิ์กล่าวว่าเราจะจัดการโรคนี้ได้หรือไม่ ตนเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ได้เดินทาง ตลอดพบว่ามีหลายพื้นที่ดำเนินการแล้วได้ผล ผู้คนที่เป็นเบาหวานหรืออื่นๆจากการดำเนินการแล้วหายจากโรคดูอ่อนวัยพูดคุยกับสสเพื่อไทยเห็นว่าอสม.สามารถช่วยได้เหมือนโควิด -19 ที่ผ่านมาแต่ก่อนจะให้อสม.ทำงานต่อไปนั้นต้องทำให้อสม.มีความมั่นคง พรรคเพื่อไทยได้เสนอร่างพรบอสม.เข้าสู่สภาผู้แทนราษฎร โดยผ่านการประชาพิจารณ์ แล้วเสร็จเมื่อวันที่ 18 ตุลาคมที่ผ่านมาและรวบรวมความเห็นส่งนายก อยู่ในชั้น เลขาธิการคณะรัฐมนตรี นายสมศักดิ์กล่าวว่า ส่วนกระทรวงสาธารณสุขได้จัดทำร่างพรบอสม.เพื่อให้มีความมั่นคงคล้ายกับพรรคเพื่อไทย เขียนให้มีกองทุนจึงต้องส่งให้กระทรวงการคลัง พิจารณา ซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเห็นด้วยแล้วถ้าอสม.ช่วยรณรงค์ NCD ให้ลดลงเงินงบประมาณจะเหลือจากค่ารักษานำมาเข้ากองทุนให้อสม.จากนั้นจะยังมีเงิน จากนั้น ยังจะมีเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำ6% ซึ่งต้องรอร่างพรบเกิด เกิดความชัดเจนเข้าใจว่าประมาณมกราคมกุมภาพันธ์68นายสมศักดิ์กล่าวว่าคนไทยเสียชีวิตจากโรค NCD มากกว่า 400,000 คนต่อปี ป่วยเพิ่มใหม่ปีละ 2 ล้านคน สูญเสียงบประมาณเพิ่มขึ้น ในทุกๆปีโดยเฉพาะในปี 2567 สูญเสีย ประมาณถึง 70,000 ล้านบาท นายสมศักดิ์กล่าวนะครับเราต้องหยุด NCD ให้ได้ ไม่ทานหวาน มันเค็มเกินไปเราต้องหยุดการตายนี้ให้ได้สำหรับคนเริ่มป่วยต้องหยุดให้ได้พยายามศึกษาจากผู้รู้จากกระทรวงสาธารณสุขว่าวันหนึ่งเรากินอะไรบ้างคือไขมันโปรตีนคาร์โบไฮเดรตในวงเล็บข้าวคนไทยกินหวานมากซึ่งมาจากข้าวเราจึงจะมาคำนวณคาร์บว่าเราสามารถรับประทานข้าวได้กี่ทัพพีนายสมศักดิ์กล่าว โดยนายสมศักดิ์ ได้บรรยาย แบบการคำนวณหาปริมาณคาร์บเพื่อใช้ในการพร่องแป้งหรือ low carb และได้ให้นางสาวตรีชฎาขึ้นเวทีร่วมการสาธิตการนับคาร์บ ด้านนางสาวตรีชฎานะครับโฆษกกระทรวงสาธารณสุขฝ่ายการเมือง กล่าวว่าหลังจากได้ทำแบบคำนวณตามที่นายสมศักดิ์ให้ดำเนินการนั้นทำให้น้ำหนักตนเองลดลงถึง4 กิโล ทั้งหมดก็เป็นข่าวความเคลื่อนไหวด้านอสมครับวันนี้ก็คือตอนนี้กระทรวงสาธารณสุขกำลังรณรงค์ให้คนไทยห่างไกลจากโรค NCD โรค NCD ก็คือกลุ่มโรคไม่ติดต่อเรื้อรังหลักๆก็คือเบาหวานความดันไขมันในเลือดสูงอัมพฤกษ์อัมพาตหัวใจหลอดเลือดอะไรทำนองนี้นะครับ โรคไหนที่มันเกิดขึ้นด้วยสภาพร่างกายของคนเสื่อมโทรม และไม่ได้เกิดจากเชื้อโรคนั่นแหละเขาเรียกว่าโรคไม่ติดต่อเรื้อรังภาษาอังกฤษบอกว่า NCD ซึ่งโรค NCD เนี่ยมีผู้ป่วยรายใหม่ทุกโรครวมกันแล้วนี่มีผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มขึ้นปีละ2 ล้านนายสมศักดิ์กล่าวนะครับ และในปีงบประมาณ2567นี่ที่ผ่านมานี่ ใช้งบประมาณในการรักษาผู้ป่วยโรค NCD 70,000 กว่าล้านใช้งบประมาณมากทีเดียวนะครับ ทีนี้ท่านสมศักดิ์ท่านกล่าวว่า ตอนนี้กำลัง จะมีการเสนอกฎหมายอสมถ้ากฎหมายอสมหรือว่าพระราชบัญญัติอสมออกกฎหมายเสร็จและประกาศใช้อสมจะมีความมั่นคงนะเสร็จแล้วพอกฎหมายพรบอสมประกาศใช้อสมจะมีโอกาสได้กู้เงินนะ พูดง่ายๆว่ากู้เงินแสนสองแสนนั่นแหละมาใช้ก่อนตายในคนที่เป็นสมาชิกฌกสอสมดอกเบี้ยต่ำ6%นะจะกู้ได้มันต้องออกกฎหมายก่อนนะ ทีนี้ในกฎหมายก็จะมีกองทุนอสมด้วยเพื่อช่วยเหลืออสมเสร็จแล้วถ้าพี่น้องอสมช่วยกันรณรงค์และทำให้ประชาชน คนไทยเนี่ยเป็นผู้ป่วยรายใหม่โรค NCD ลดลงได้ในแต่ละปีนี่มันก็จะลดงบประมาณในการรักษาพยาบาลกลุ่มโรคป่วย NCD ลง รายจ่ายที่ลดลงจากการรักษาพยาบาลกลุ่มป่วย NCD นี้ ท่านบอกว่าจะเอาขอเอามาเข้ากองทุนอสมเพื่อให้อสมได้เป็นค่าตอบแทนเพิ่มขึ้นนะ นอกจากอสมจะได้ค่าบริการเดือนละ 2,000 บาทแล้วถ้าลดการป่วย NCD ลงได้งบประมาณที่ใช้ สำหรับ รักษาผู้ป่วย NCD ในแต่ละปีนะ ขอในส่วนที่ลดนะมันลดลงงบประมาณลงได้เยอะไหมก็ขอในส่วนที่ลดนะมาเข้ากองทุนพอเข้ากองทุนปั๊บอสมก็สามารถเบิกจ่ายเงินจากกองทุนมาเป็นค่าตอบแทนตัวเองก็จะมีเงินใช้จ่ายเพิ่มขึ้นใช้ดอกเบี้ยเงินกู้ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตก็ได้ทำนองนี้นะครับแต่ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการกู้เงินดอกเบี้ยต่ำนะ การได้เงินมาเข้ากองทุนและอสมเบิกได้เป็นค่าตอบแทนเพิ่มพิเศษนั้น มันก็จะต้องกฎหมายพรบอสมออกก่อนนะครับ รอครับพี่น้องรอด้วยความหวังและที่แน่ๆพี่น้องจะได้ทำงานอย่างแน่นอน คือ เจ้าหน้าที่รพสตของท่านจะได้อบรมความรู้ให้กับพี่น้องอสมนี่ต่อไปทุกจังหวัดนั่นแหละครับ ให้มีความรู้ความเข้าใจให้ชัดเจนให้แม่นยำเรื่องโรค NCD นะ ให้แม่นยำขึ้นแล้วก็วิธีป้องกันออกกำลังกายเท่าไหร่เหมาะสมกินอาหารเท่าไหร่เหมาะสมโดยเฉพาะการนับขาบ คือนับว่ากินข้าวกี่ทัพพีกินผลไม้ได้กี่ลูกกี่อะไรก็ว่ากันไปที่มันจะ ไม่มีน้ำตาลสะสมในร่างกายแล้วไปทำให้เกิดเป็นโรคเบาหวานความดันไขมันสูงอะไรก็แล้วแต่นั่นแหละครับการนับขาบก็คือนับว่ากินได้เท่าไหร่จะไม่เกิดโรค นะซึ่งพี่น้องอสมจะได้รับการอบรมจากคุณหมอรพสตท่านในโอกาสไวๆนี่แหละหลังจากนั้นท่านสมศักดิ์เทพสุทินยังกล่าวอีกที่จังหวัดนครพนมวันนี้นะครับเราก็ดูถ่ายทอดสดท่านว่าอสมทั่วประเทศไทยเนี่ยมีอยู่ล้าน เกือบ 80,000 คนนะ1,080,000 คนถ้าอสมเนี่ยไปแนะนำให้กับพี่น้องคนไทยนี่ รู้จักนับขาบเป็นกินเท่าไหร่ไม่เกินกิน อาหารประเภทแป้งและน้ำตาลหมายถึงข้าวผลไม้เผือกมันอะไรก็แล้วแต่ กลุ่มอาหารประเภทแป้งและน้ำตาลนี่แหละหรือว่าคาร์โบไฮเดรตนี่กินเท่าไหร่ไม่เกิน ท่านบอกว่าอสม1คนไปทำให้คนเข้าใจได้50คน และคนประชาชนในเขตรับผิดชอบของอสม50คนเข้าใจและ เอาไปนับขาบเป็นกินอาหารไม่เกินกินคาร์โบไฮเดรตไม่เกิน ในอนาคตจะลดโรคกลุ่มป่วย NCD ลงได้ทุกปีเพราะว่าถ้ากินไม่เกินไม่เกิดโรคท่านบอกก็ผนวกกับการออกกำลังกายที่เหมาะสมอะไรก็ว่ากันไปเข้าไปด้วยนั่นแหละครับ จะส่งผลให้กับคนไทยลดโรค NCD ลงได้พี่น้อง จำไว้นะครับ1คน ไปทำความรู้ความเข้าใจแก่พี่น้องประชาชน50คนให้ได้แล้วก็พี่น้องประชาชนที่ท่านถูกท่านแนะนำ50คนนั้นเขานับขาเป็นคำนวณอาหารเป็นว่ากินเท่าไหร่ไม่เกินและเขาทำตามนั้นและเขากินตามนั้นถ้าเขาสามารถทำได้เขาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมมาเป็นแบบนี้ได้โรค NCD ลดลงแน่นอนนะแล้วก็พี่น้องประชาชน ก็จะได้อานิสงส์จากการทำงานของพี่น้องอสมเขาจะสุขภาพดีไม่เป็นโรคเบาหวานความดันอะไรก็ว่ากันไปนะครับ เสร็จแล้วอสม.ก็จะมีผลตอบแทนมาด้วยจากการลดการป่วยโรค NCD ลงท่านก็จะได้เงินค่าตอบแทนเข้ากองทุนอสม.แล้วก็เบิกเป็นค่าตอบแทนให้ตัวเอง นำเงินเหล่านั้นมาชำระหนี้ ในส่วนของที่จะยืม จากสถาบันการเงิน 200,000 300,000 ต่อไปเอา ก็รอดูความสำเร็จต่อไปครับว่าท่านรัฐมนตรีจะทำสำเร็จหรือเปล่าในเรื่อง หาสถาบันการเงินให้พี่น้องอสม.มากู้ 200,000 300,000 ว่ากันไปนะครับ แต่เรื่องเหล่านั้นจะเกิดขึ้นรอกฎหมายอสม.ออกกฎหมายเสร็จและประกาศใช้ก่อนนะครับใจเย็นๆครับ ทั้งหมดก็คือความเคลื่อนไหวด้าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขยังจะมีการรณรงค์หรือว่าคิกออฟ จุดประกายให้มีการตื่นตัวโลกคนไทยห่างไกลโรค NCD แบบนี้ อีกหลายภาคนะครับภาคใต้จัดมาแล้วเมื่อวันที่1 พฤศจิกายนที่จังหวัดสงขลาภาคอีสานวันนี้ที่จังหวัดนครพนมยังเหลือภาคกลางภาคตะวันออกภาคเหนือติดตามข่าวกันต่อไปครับ ว่า ท่านรัฐมนตรีพร้อมด้วยทีมงานจะไปคิกออฟให้คนไทยห่างไกลโรคจุดประกายรณรงค์ที่จังหวัดไหน วันที่เท่าไหร่ภาคไหนต่อไปครับสำหรับวันนี้ภาคอีสานนครพนมครับ ลาไปก่อนครับขอบคุณพี่น้องอสมทุกคนทุกท่านที่มาดูมาฟังคลิปนี้ครับมีเรื่องราวข่าวสารอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับพี่น้องอสมจะนำมาเล่าให้ฟังเป็นประจำครับ สำหรับค่ำคืนวันนี้ลาไปก่อนครับ ขอให้พี่น้องอสมทุกคนทุกท่านนอนหลับฝันดีและมีความสุขกลับมาพบกันใหม่ในวันต่อๆไปครับโชคดีทุกคนทุกท่านครับสวัสดีครับ